สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชม ช่อง YouTube แอดทรนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตรหลักร้อยบนแม่นๆนะครับ เป็นสูตรเลขเด่นตัวเดียวสูตรใหม่ลงให้งวดแรกนะครับใครที่ชื่นชอบเตรียมแคปสูตรไว้ได้เลยนะครับ <coughs> หลักร้อยบนตัวเดียวนะครับพร้อมวิธีทำนะครับ เป็นสูตรใหม่ลงให้งวดแรก นะแล้วก็มา ต่อกันด้วยสูตรหลักร้อยบนคู่คี่นะครับเป็นเลขเด่นคู่คี่3ตัวมา1ตัวอันนี้ก็คือสูตรนะครับเลขเด่นในแต่ละงวดจะเป็นเลขคู่เลขคี่นั่นเองนะ3ตัว อันนี้ผลออก นะครับแล้วก็นำมาเทียบชนกับหลักร้อยบนตัวเดียวนี้นะครับ งวดที่ถึงนี้ชนกันแค่ตัวเดียวเหมือนเดิมนะครับใครที่ชื่นชอบก็ ติดตามได้ฮะ ดูให้มันจบก็แล้วกันเดี๋ยวผมมีวิธีทำ อยู่ในคลิปนี้แหละฮะวิธีทำจะอยู่ในคลิปนี้ นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันเด้อช่องแอดทรนักคำนวณ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแอดทรได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไปด้วยกันแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกัน นะครับมาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนครับ คำเตือนฮะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง นะถ้าสมาชิกชื่นชอบก็นำไปใช้ ถ้าไม่ชอบกรุณามองผ่านได้เลยนะสูตรทุกสูตรผมนำมาแบ่งปันให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ชอบไม่ชอบขึ้นอยู่กับตัวท่านถ้าท่านไม่ชอบก็ ไม่ต้องดูนะครับแค่นั้นเองนะครับไม่ต้องดูไม่ต้องเม้นให้มันเสียกำลังใจคนที่เขาคิดคำนวณสูตรมานะครับ เพ <coughs> ราะว่าสูตรทุกสูตรผมไม่รู้ว่าตัวเลขมันจะออกตัวไหน นะครับก็คำนวณมาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ก็บอกกันปากจะฉีกถึงรูหูแล้วนะครับถ้าไม่ชอบก็มองผ่านอันนี้ ยิ่งไม่ชอบนะครับยิ่งมาเม้นด่าพอล่อแม่คนอื่นมันไม่ใช่ฮะไม่ใช่คนดีเขาบอกวงตรงเลย นะครับ ที่มาเม้นด่าไม่ชอบแล้วก็มาเม้นด่าเพราะล่อแม่คนอื่นนะครับ มันไม่ใช่คนดีแล้วฮะคนที่คิดแบบนี้นะครับ <coughs> ฉะนั้นนะครับถ้าไม่ชอบก็มองผ่านแค่นั้นเองอ่ะมาดูฮะ ร้อยคู่คี่นะครับดูสูตรร้อยคู่คี่กันก่อนนะครับงวดแรก สูตรได้เลขคู่ฮะได้468นะครับผลออก843ก็ มาที่เลข8ฮะงวดแรกหลักร้อยบน ถูกงวดที่1งวดที่2ฮะสูตรได้เลขคู่อีกฮะได้680ผลออก863ครับ8ครับก็มาที่ ครับ ร้อยบนอีก <coughs> ตกเป็นงวดที่2งวดที่3ฮะสูตรได้246พนอก209 2ก็มาที่หลักร้อยบนนะ ถูกเป็นงวดที่3เอามาต่อกันงวดที่4ครับงวดที่4สูตรได้791ได้เลขคี่ฮะพนอก779ก็7มาที่หลักร้อยทางไหนฝนตกบ้างเนาะสมาชิกนะ เนี่ยผมใส่เสื้อกันหนาวเลยเนี่ยผมอัดคลิปอยู่เนี่ย ครับ อัดคลิปตอนเช้าประมาณ8 โมงกว่า ทั้งหนาวทั้งฝนทั้งลมโอ้ย ทำไมมัน นะครับ ปีนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงก็ เปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับก็ ฝากสมาชิกนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยคู่ขี้เด้อระบบชุดนี้ เมื่อต่อมาสูตรได้เลขคี่ฮะได้357พนอก700 7ก็มาที่หลักร้อยฝนข้างนอกตกแรงอีกแล้วตกอีกแล้วโอ้ยตกไม่แรงฮะตกแซ่ๆอ่ะ น่าจะทั้งวันวันนี้คืมทั้งวันเลยตั้งแต่เมื่อคืนมาแล้ว ฝนตก นะครับทางอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครที่ผมอยู่ นะครับ นะฝนปกแปกปกแปกใหม่ครับ งวดที่ผ่านมาสูตรได้เลขคี่ฮะได้3ได้5ได้7พอออก3 7 7ก็เลข3ฮะมาที่หลักร้อยบนงวดที่ผ่านมา มาอีกแล้ว ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่นะประมาณ ถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณเที่ยงคืนมาแล้ว มาถึงตอนนี้ยังไม่หยุดเลยแต่มันไม่ได้ตกหนักตกแบบ ดินเปียกอะ <laughs> งวดที่ถึงนี้ได้เลขตัวไหนนี่ก็คือวิธีทำร้อยบนคู่คี่วิธีทำนำหลักร้อย1ครั้ง บวกหน่วยล่าง1ครั้งบวกร้อย3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งบวกร้อย3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้งแล้วก็บวก10 3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก1คงที่ เอาบวกกันดู3 0ลงท้ายเลข3 3 2ลงท้ายเลข5 5 6ลงท้ายเลข1 1 0ก็ได้1 1บวก1คงที่นะครับลงท้ายเลข2ครับตำแหน่งแรก2บวกเพิ่มไป2ได้เลข4 4บวกเพิ่มไป2ได้เลข6งวดนี้ได้เลขคู่ฮะ งวดนี้ได้เลขคู่นะฮะได้4ได้2 4 6นะครับที่ร้อยบนนะครับใครชอบ คู่คี่ก็ว่ากันไปแต่ตามสูตรนี้ได้เลขคู่ พอวิธีทำไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับได้2 4 6ใครชอบ2 4 4 6ค่อยจัด ใครไม่ชอบมองผ่านนะครับ2 4 6นี้จะไป ชนกันกับหลักหน่วย บนตัวเดียวด้วยนะครับงวดประจำวันที่1/3/68นะ ร้อยบนเลขคู่3ตัวนี้นะครับจะไปชนกับ หลักร้อยตัวเดียวสูตรนี้ด้วยในคลิปนี้นะครับมาต่อกันกับสูตรหลักร้อยบนในคลิปนี้ ร้อยบนตัวเดียวครับ งวดแรกฮะ สูตรได้เลข8นะพอออก8 4 3นะครับ8ก็มาที่หลักร้อยบนถูกเป็นงวดที่1นะครับร้อยบนอันนี้จะเป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่ <coughs> เอ๊ะมันเหมือนมันไม่ชัดไหมสมาชิกหรือมันชัดอยู่หรือยังไง เอางวดต่อมางวดที่2สูตรได้เลข8นะครับพอออก8 6 3 8ก็มาที่ หลักร้อยบน นะครับ เดี๋ยวดู มันชัดไหม เอ๊ะมันก็ชัดนะ ชัดอยู่ดอกเว้ย สายตาผมไม่ค่อยดีงวดที่3นะสูตรได้เลข2ดอก2 0 9 2ก็มาที่หลักร้อยบนถูกเป็นงวดที่3สูตรนี้นะครับผม คำนวณลงให้งวดแรกนะครับร้อยบนตัวเดียว ถ้าชอบบนผมก็จัดไปนะ ถ้าไม่ชอบมองผ่านเป็นสูตรหลักร้อยบนตัวเดียว เอางวดที่4ฮะสูตรได้เลข7พนอก7 7 9 7นะครับก็มาที่หลักร้อยบนครับถูกเป็นงวดที่4 <coughs> ร้อยบนตัวเดียว งวดต่อมาฮะสูตรได้เลข7ฮะพนอก7 0 0 7นะครับมาที่ ร้อยบน นะครับ ถูก เป็นงวดที่5เอางวดที่ผ่านมานะครับสูตรได้เลข3ตัวเดียว นะครับหลักร้อยบน ก็ออก3 7 7เลข3นะครับก็มาที่ร้อยบน ถูกเป็นงวดที่6นะครับย้อนให้ดู6งวดนะครับเป็นสูตรใหม่ลงให้งวดแรก ชอบไปตามเด้อสมาชิกเดิมไม่ชอบมองผ่าน อ่ะ <coughs> ได้เลข3งวดที่ถึงนี้ได้เลขตัวไหนนี่ฮะวิธีทำนะครับร้อยบนตัวเดียววิธีทำนำหลักแสนหนึ่งครั้ง บวก10บนนี้4ครั้ง แสนหนึ่งครั้ง10บนนี้4ครั้ง แล้วก็มาบวกหลักหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2 1ครั้งแล้วก็บวกหลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก8คงที่นะครับเอาบวกกันดู8 8 7ลงท้ายเลข5 5บวก7 8 7ลงท้ายเลข5 5บวก7ลงท้ายเลข2 2บวก7ลงท้ายเลข9 9บวก7ลงท้ายเลข6 6บวก3ลงท้ายเลข9 9บวก5ลงท้ายเลข4 4บวก8คงที่นะครับลงท้ายเลข2อ่ะ สูตรนี้นะครับร้อยบนตัวเดียวได้เลข2ใครชอบเลข2บนผมก็จัดไปใครไม่ชอบมองผ่านร้อย ฝากสูตรใหม่ไว้ในอ้อมใจสมาชิก ด้วยก็แล้วกันใครชอบเลข2จัดไปฮะ วันนี้2สูตรชนกันที่เลข2นะครับ 2เด้อ มาไม่มาไม่รู้ละ เมื่อกี้มันอย่างชัดๆ พอพลิกมาทางนี้มันไม่ชัดเลย มันเป็นที่กล้องถ้ามันไม่ชัดยังไงก็ขอโทษขออภัยนะครับสมาชิกนะ ผมจะมันที่ 1/3/68 หมด พอดีเลยมั้ง หวยสัญจรสู้สัญจรนะ2สูตรอันนี้สูตรร้อยบนคู่ขี้อันนี้ร้อยบนตัวเดียวชนกันที่เลข2ฮะใครชอบเลข2เหมือนผมจัดไปฮะ ตัวรอง นะครับก็คือเลข6นะครับผมให้ตัวรองเลข6ตัว4ไอ้เลข4นี้ มันมายากนะหลักร้อยหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับแต่ผมเน้นไปที่เลข2นะหลักร้อยบนงวดนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ